เรื่องราวเบื้องหลังความเชื่อฝังหัวของกัมพูชาต่อไทยกำลังกลายเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์ หลังจากรายการดังโหนกระแส ได้หยิบยกประเด็นตำนานพระโคพระแก้วมาพูดถึงอย่างละเอียด โดยมีนักวิชาการชื่อดัง อดุลยภาคปรีชารัตน์และอปริญญาเทวานฤมิตกุล มาร่วมถอดรหัสว่า เหตุใดคนกัมพูชาจึงฝังใจและต่อว่าคนไทยเป็นโจรขโมยพระโคของพวกเขา ตำนานพื้นบ้านเรื่องนี้เล่าถึงพระโค วัวศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ และพระแก้ว ซึ่งเป็นพี่น้องกัน อาศัยอยู่ในกรุงละแวก เมืองหลวงของกัมพูชาในยุคนั้น จู่ๆกองทัพสยามบุกเข้าโจมตีเมือง พระโคจึงขันอาสาต่อสู้กับโคพยนต์ของฝั่งสยาม แต่ปรากฏว่าสู้ไม่ได้ จึงเหาะหนีออกไปพร้อมกับพระแก้วที่เกาะหางตามไปด้วย สิ่งที่น่าสะเทือนใจในนิทานคือ พระโคถูกสยามจับตัวไป และในท้องพระโคคือคลังแห่งภูมิปัญญาและอารยธรรมของเขมรทำให้พวกเขาเชื่อว่า นับแต่นั้นกัมพูชาก็เข้าสู่ยุคเสื่อม ไม่สามารถกลับมายิ่งใหญ่เหมือนอดีตได้อีก ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ตำนานนี้ยังถูกนำไปทำเป็นละครจากจากวงวงแอนิเมชันและใช้สอดแทรกในระบบการศึกษาของเด็กกัมพูชา จนทำให้ภาพจำฝังหัวว่า สยามเป็นผู้ทำลายความรุ่งเรืองของกัมพูชา อีกทั้งยังมีการตีความว่า วัวที่อยู่ในวัดพระแก้วของไทย คือพระโคที่ถูกขโมยมา ทั้งที่ในความเป็นจริง นักวิชาการไทยระบุว่า วัวตัวดังกล่าวเป็นเพียงประติมากรรมจากฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ สี่ เรื่องราวนี้ทำให้หลายคนรู้สึกเปิดโลกว่า เบื้องหลังความขัดแย้งทางความเชื่อและความชาตินิยมระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนั้น มีรากลึกมาจากนิทานพื้นบ้านที่ถูกบอกเล่าซ้ำๆ จนกลายเป็นอาวุธทางความคิดในการสร้างอคติอย่างไม่รู้ตัว